ความเชื่อนมผงมีประโยชน์เท่านมแม่ยังมีอยู่ค่ะแม้ว่าองค์กรขับเคลื่อนและรณรงค์เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ทั้งองค์การอนามัยโลกมูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยทีมข่าวได้ทำการหาคำตอบถึงสาเหตุค่ะว่าทำไมแม่ถึงเชื่อเช่นนั้นเราได้คำตอบจากเลขาธิการมูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยว่าเพราะการตลาดนมผงสร้างความเข้าใจว่านมผงดีเท่านมแม่โดยเฉพาะการตลาดของบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้รับผลประโยชน์กับบริษัทนมผงซึ่งมีอิทธิพลสูงเป็นอย่างมากอย่างคุณแม่ที่เพิ่งคลอดแล้วเจ็บเต้าแพทย์หรือพยาบาลจะแนะนำให้ใช้นมผสมแทนการตลาดเหล่านี้ส่งผลให้ทารกของประเทศไทยได้รับนมแม่ตอนแรกเกิดแค่ร้อยละยี่สิบสามจากจำนวนทารกเกิด เจ็ดแสน ต่อปี
คือโฆษณามีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของแม่หรือไม่นะคะ ตอบได้เลยมีอิทธิพลแน่ เอาง่ายๆนะคะ น้องจะซื้อของสักชิ้นหนึ่งเนี่ย ระหว่างของที่ไม่มีโฆษณาเลย กับของที่โฆษณาอย่างชัดเจนเนี่ย เราจะเลือกซื้ออะไรนะคะ แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของนมแม่เนี่ย การโฆษณาแล้วเป็นโฆษณาที่ทำให้เขามั่นใจว่านมผสมเนี่ยมีคุณภาพมีคุณค่าเนี่ยใกล้เคียงนมแม่ เขายิ่งมั่นใจก็สามารถที่จะเปลี่ยนจากนมแม่เป็นนมผสมได้ง่ายค่ะ นมผงมีประโยชน์นะคะ แต่ว่านมผงเนี่ย ควรจะใช้พิจารณาให้ต่อเมื่อเราไม่สามารถให้นมแม่ได้จริงๆ ซึ่งการทำให้นมแม่ได้จริงเนี่ยมัน น้อยมากนะคะ เพราะฉะนั้น นมผสมไม่มีทางที่จะมีคุณภาพหรือว่ามีประโยชน์เท่าเทียมนมแม่ค่ะ
หลังจากวันที่ เก้า กันยายนที่จะถึงนี้สถิติทารกที่ดื่มนมแม่อาจมากขึ้นค่ะเพราะล่าสุดกฎหมายควบคุมการส่งเสริมการตลาดอาหารสำหรับทารกและเด็กจะมีผลบังคับใช้โดยเนื้อหาหลักคือห้ามโฆษณานมผงและอาหารเสริมในทารกแรกเกิดถึง สาม ปีส่วนรายละเอียดว่าบริษัทนมผงสามารถทำลักษณะใดได้บ้างและทำอย่างไรไม่ได้บ้างกรมอนามัยจะเร่งดำเนินการออกกฎเกณฑ์รองรับภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนับจากพรบมีผลบังคับใช้
ก็หลังจากวันที่พรบมีผลบังคับใช้เนี่ย คิดว่าสำหรับประชาชนทั่วไปผมขอแยกสองกลุ่มแล้วกันนะครับกลุ่มสำหรับประชาชนทั่วไปคือในมาตราสิบสี่จะพูดถึงว่าห้ามผู้ใดโฆษณาก็แปลว่าประชาชนทั่วไปเนี่ย อาจจะเรียนว่าอย่าเป็นเครื่องมือของ บริษัทใดที่จะเอานมโดยเฉพาะนมทารกมาโฆษณาไม่ว่าจะเป็นสื่อชนิดใด ที่ผมกังวลมากก็คือในส่วนของโซเชียลมีเดียก็ต้องฝากโดยเฉพาะดาราทุกท่านนะครับห้ามโฆษณาเพราะเขาเขียนว่าห้ามผู้ใดโฆษณานะครับ
กฎหมายนี้ยังห้ามบุคลากรทางการแพทย์รับสิ่งของจากบริษัทนมผงที่สื่อไปในทางโฆษณา รวมถึงห้ามให้ข้อมูลใดๆที่เกินความเป็นจริงทั้งนี้หากฝ่าฝืนมีโทษปรับค่ะ เลียบแซมกระโทกถ่ายภาพขวัญเรียมแก้วสุวรรณเนชั่นทีวีรายงาน